สวัสดีครับผมก็ไม่เคยทำรีวิวไม้บ่งไม้แบตอะไรพวกนี้เลยเนาะเออหลังๆก็จะทำบ่อยๆ สั่งจากในบ้านส้มครับของร้าน X Badminton Shop นะครับ ของเขาอยู่ต่างจังหวัดเนาะก็เลยกว่าจะมาถึงก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึง เดี๋ยวจะเป็นอะไรเรามาดูกันเลยดีกว่า ทำการแกะกันเลยนะครับ ไม่หรอกเราเช็คความปลอดภัยด้วยแหละอืม จะเป็นอะไรมาดูกัน เป็นห่อสีขาวนะครับ อ๋อสำหรับคนใช้รุ่นนี้ก็คงรู้กันอยู่แล้วเนาะเป็นรุ่นอะไรเนาะผ้าดีมากเลยอ่ะเป็นไม้ของ Vs ขาวแล้วผ้าค่อนข้างที่จะนุ่มเฮ้ยชอบชอบ ผ้าไม่ใช่กำมะหยี่นะเป็นผ้าแบบ ผ้าลื่นๆอ่ะเออเหมือนผ้าร่ม อ่าและนี่คือตัวที่เราสั่งมานะครับ เป็น Vs Fire Demon P อ่า เป็นไม้ Vs Fire Demon P นะ Fire Demon P โอ้ อุ๊ยน้ำหนักโอเคนะ เป็นไม้สายบุกนะครับ สายบุกจ๋าเลย อืมเขาบอกว่าเป็นตัว ตัวท็อป เขาก็เปรียบเป็นเหมือนตัวท็อปอะ ขึ้นเอ็นมายี่สิบแปดปอนด์ อืมเป็นเอ็นของผมขึ้นเป็น Ultimax นะอืม Ultimax พอดี up up level เอ็น แล้วก็เฟรมที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือเป็นร่องร่องน้ำ เป็นร่องน้ำเหมือนลูกกอล์ฟทำให้แบบหวดเร็วขึ้นหน้าไวขึ้นอะไรขึ้น ส่วนลวดลายนะครับเป็นลายหยินหยางนี่เห็นปะ เป็นลายหยินหยางสวย สวยเลยอืมก็เราก็มาตรวจสอบความเรียบร้อยกันนะครับว่าไม้มีตำหนิหรือมีอะไรมาไหมนะครับแต่ไม้ใหม่ไม่น่ามีอะไรครับ อืมไม้ใหม่ไม่น่ามีอะไรเนาะ นี่ก็เป็น Vs นะครับก็ ค่าสวิงวง swing weight ก็สามร้อยกว่าก็ไม้บุกอ่ะเนี่ยน้ำหนักลงหัวชัดเจนสีสวย ชอบอ่ะอืม ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสได้ลองเดี๋ยวไปลองกันดีกว่านะจ๊ะ มาเรามารีวิวการตีกันดีกว่านะครับ ก็ผมเองนะจะบอกว่าเป็นมือแค่มือสมัครเล่นที่พอเล่นแบดได้อ่ะ ก็ไม่ได้แบบว่าเทพแบบขนาดนั้นแต่ก็แบบดูท่าตีก็รู้ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวลองชมรีวิวสั้นๆนะอ่ะเดี๋ยวผมจะ พากย์เสียงแบบ ฟีลลิ่งในการตีหลังจากนี้ป่ะไปฟังกัน ก็จากการที่ได้ลองนะครับ เบื้องต้น ถือว่าเป็นไม้ ที่แบบว่า ตีแล้วมีพลังอ่ะ เออ มันค่อนข้างที่จะแน่น แบบ มันแน่นดี <laughs> เออ ด้วยความที่ว่ามันเป็นไม้ที่ก้านกลางค่อนไปทางอ่อนเนาะ แล้วก็น้ำหนักอะ ลงหัวหมดเลย เออ พอน้ำหนักลงหัวปั๊บมันเลยทำให้มีแรงส่ง ทุ่นแรงในการแบบ เซฟไปถึงหลังได้แบบสบายๆนะครับ ก็ลูกตบแต่ละลูกอะไรประมาณนี้ครับ ก็รู้สึกว่ามีพลัง เออ ลูกบางลูกช็อตบางช็อตอะ ด้วยความที่ว่าเพิ่งได้ไม้มาเนาะ ก็ยังแบบ ยังไม่ control ที่แบบ จะพูดว่าไงอะ ยัง control ได้ไม่ค่อยดีนัก เพราะว่าด้วยความที่ยังไม่ชิน เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมอะจะใช้เป็นตัวไม้ Harbertech เจ็ดพัน ของลีนิงนะ ก็จะเป็นไม้ อ่า ไม้สาย control ซะส่วนใหญ่ อืม แล้วพอได้มา มาลองใช้ไม้สายบุกแล้วทำให้รู้สึกแบบว่า เออ มันก็ตีสนุกดีนะ แต่ติดอย่างเดียวคือแอบล้า แอบล้านิดนึง เออ แต่ว่าลูกตบลูกกดลูกอะไรพวกเนี้ย เออ มันตบมันดีว่ะ ก็ เพื่อนๆลองไปหาลองกันนะ เออ ราคาแค่แบบค่าตัวแบบว่าไม่ถึง สามพัน นะ เออ ไม่ถึง สามพัน บาทเลยจริงๆ คือแบบ ตีดี <laughs> เออ ตีดี ตีดี เราต้องลองเปิดใจอะไรกับแบรนด์ ที่นอกกระแสบ้างนะ จริงๆแล้ว Vs ก็เป็นแบรนด์ที่ไม่ได้นอกกระแสขนาดนั้น เออ แต่ก็แค่แบบว่าไม่ได้แบบอยู่ในแบรนด์สามแบรนด์หลักเนาะ เออ แต่เป็นไม้ที่ดีครับ เป็นไม้ที่ดี ก็แนะนำลองไปหาใช้กันได้ สำหรับไม้บุก ที่เป็นตัวท็อปนะ เออ ที่เป็นตัวท็อปในราคาสามใบเทามีทอน ก็ลองดูได้ครับ ลองดูได้ ลองไปหาดูกับ Vs Fire Demon P นะครับผม ก็ลองดูคลิปกันต่อเพลินๆเนาะ โอเค